อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย ครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม The Infected นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าครับผมใน part นี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับผมออกไปที่หมู่บ้านแห่งใหม่นะครับผมนี่ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะคิดว่าเราจะได้หนังสือความรู้อีก2เล่มที่เหลือนะครับผมซึ่งเป็นความรู้ในการ craft แบตเตอรี่แล้วก็โต๊ะเลื่อยไม้นะครับผมเอ้ยนี่แล้วผมก็เอารถเข็นคันโปรดกลับมาแล้วครับผมบอกเลยว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ด้านหลังอีกต่อไปนะครับผมนี่เห็นไหมรถเข็นที่ผมเคยจอดเอาไว้ตรงนี้นะครับผมได้เดินตีนเปล่าแล้วก็ผมแล้วลากกลับบ้านมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่เป็นไงล่ะว่าแล้วก็ออกเดินทางเลยดีกว่าส่วนไอ้เจ้ารถคันนี้ก็น้ำมันหมดนะครับผม <laughs> ก็จอดทิ้งเอาไว้ตรงนี้แล้วครับผมปาวันนี้เราจะลากรถเข็นกันไปนะฮะ ก่อนอื่นปุ๊บเปิดแผนที่ดูก่อนครับผม ปุ๊บไปตรงด้านนี้ใช่ไหมโอเคไปกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะนี่ลากรถเข็นไปเลยเฮ้ยปุ๊บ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 อุ้ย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 ใจเย็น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  คุณพี่แบมบี้ใจเย็น เรียบร้อยเฮ้ยไอ้ตัวนี้พกมีดซะด้วยนะเนี่ยอ่ะมาเก็บมาโอ้โหทราย ไม่เอาก็ผมเสียเวลาโยนทิ้งไปครับอันนี้เก็บมาก่อนให้เดินทางกันต่อครับผมโอ้โหนี่ก็ได้ว่าใน part นี้นะครับผมออกกันแต่เช้าเลยพรึบอึบอึบอึบโอ้โหโอเค มาครับผมเอ้ยวิ่งกันตีนแตกแล้ว เดี๋ยวนะขวาหรือซ้ายน่าจะไปทางซ้ายมากกว่านะไปครับผมเดินทางต่อเดี๋ยวดูสิถูกต้องเปล่าถูกครับผมนี่ลุยต่อเลยอุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยตัวอะไรวะโอ้ยตัวเอ้ยโอ้ยมันกัดด้วยครับผมไอ้บ้าเอ้ยไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวไรอะตัวไรอะเอ้ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย แม่จะเดินเข้าไปทักทายซะหน่อยมันวิ่งไล่กัดซะงั้นอี อ่ะนี่นะปึ๊บโอ้โหกูไม่แบกหรอกนะโยนทิ้งเลยโอเค <laughs> ผมชอบมากเลยไอ้ตัวแข็งแบบเป็นสัตว์สตาฟนะฮะดูดิไว้ตั้งโชว์ที่บ้านได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไปครับผมเดินทางต่อให้ตายเถอะเฮ้ยขนาดสัตว์ตัวเล็กขนาดนี้ยังน่ากลัวขนาดนี้แล้วถ้าตัวใหญ่มันจะน่ากลัวขนาดไหนวะเนี่ย อึบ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 เฮ้ยเฮ้ยเจอบ้านแล้วไหนดูสิว่าปุ๊บอ๋อนี่ครับผมถึงแล้วเราจะเริ่มจากบ้านหลังนี้กันเลยนะครับผมแล้วก็หลังนี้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 โอเคไปครับผมเริ่มจากหลังแรกเลย ลากรถเข็นจ๊อกๆไปเลยครับนี่ปุ๊บ เฮ้ยเอามาจอดหน้าบ้านดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าปึ๊บปึ๊บโอเค ลุยเลยครับผมมาแล้วก็ทำการค้นเลยฮะ เปิดไฟฉายปุ๊บนี่สาดส่อง เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างเฮ้ยเมล็ดพืชเอา อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเมล็ดพืชเอาโอเคใช่ไหมครับอันนี้ไม่เอาครับผม ปึ๊บโอเคครับผมชั้นนี้เคลียร์ หนังสือไม่มีใช่ไหมขึ้นชั้น2ปั๊บปั๊บปั๊บถุงขยะเปียกไม่เอาครับผมอาครีมทาผิวเก็บมาไหนดูซิ ปึ๊บกล่องยาครีมทาผิวโอเคครับผมเคลียร์ บ้านนี้เคลียร์ครับผม ไปหลังถัดไปปั๊บ ไหนมีซอมบี้เปล่าโอเคครับผมต่อไปก็เป็นหลังนี้ ปุ๊บ ลากรถเข็นจ๊อกๆไปครับผมปึ๊บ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  เฮ้ย แวมบี้ ฉันเห็นแกอยู่ตรงนั้นปล่อยมันไปครับผมเฮ้ยปล่อยให้มันเดินเล่นไปก่อน ปั๊บปิดประตูก่อน มีหรือเปล่าเฮ้ยพลาสติกเอากล่องยาเอาให้กล่องยานี่ผมได้เยอะมากเลยนะเนี่ย ใช่ไหมฝั่งนี้มีอะไรไหมบ้านนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าค้นแบบแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะอู้เมล็ดฟักทอง มา ปึ๊บ ไหนเฮ้ยต้องจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน ทำเป็นย่องย่องทำเป็นย่องย่องไอ้ย่องย่องเหรอย่องย่องเหรอ โอ๊ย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  มาก็ให้มันมาเซก็ให้มันมาเซ โอเค บ้านหลังต่อไปก็คือเอาหลังกลางตรงนี้แล้วกันครับผม โอเคปึ๊บ เอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนปึ๊บ เข้าไปเลยครับผมเฮ้ยที่จริงเราลากรถเข็นขึ้นมาก็ได้ปะวะน่าจะได้นะ ปึ๊บมาเก็บมาก่อน หนังสือความรู้มีไหมไม่มีตรงนี้ไม่มีครับผมโอเคชั้นนี้เคลียร์นะฮะชั้น2ปึ๊บมาได้ฟักทองเก็บมาก่อนปั๊บ ตรงนี้เก็บมา กล่องยาครับผมปึ๊บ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  เอ้ยกระดูกไม่เอาครับผมโอเคหลังนี้เคลียร์ครับ เป็นการค้นด้วยความรวดเร็วนะฮะใช่ไหมครับออกตรงเอ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้อง เฮ้ย ผมมีไอ้นี่นะเว้ย ผมมีหอกเหล็กนะหอกเหล็กนะครับ หอกเหล็กนะครับตายยัง เรียบร้อยครับ ต่อไปหลังไหนฮะ ต่อไปก็เป็นเอาหลังนู้นดีกว่าหลังนู้นดีกว่าครับผมเราจะไล่ไปทีละหลังนะฮะ ลากมา โอเคครับผมปั๊บอุ้ยสายไฟครับผมเก็บก่อนมันต้องมีแล้วนะครับผมบอกไว้เลยว่าหมู่บ้านนี้ครับผม คือถ้าไม่มีนี่ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะครับผมในหนังสือความรู้อีก2เล่มสุดท้ายเนี่ย ปั๊บ ตรงนี้ไม่มี โชว์อันนี้แบนเดดเอาครับผม ไม่มีตรงนี้ไม่มี ไม่มีบนชั้นหนังสือก็ไม่มีไม่มีก็ไปสิครับผมไม่รอละฮะ ปั๊บอุ๊ย บัดดี อะโจ อะโจ มาย่องดุ่มๆอะไรแถวนี้ หลังนี้เสร็จนะครับผมเอ๊ะหลังนี้ไปยังวะงั้นเราไปหลังนี้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยอ้อมมาตรงนี้นะฮะ โอเค ไปหลังนี้ก่อน ปึ๊บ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 ลากรถเข็นมา จอดก่อนครับผมแล้วก็เอาของเก็บก่อน ของที่เราฟาร์มมาได้นะครับผมเก็บลงกล่องไปก่อนปั๊บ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  ไปลุยต่อ เฮ้ยมันหมูไม่เอาครับผมอันนี้ที่ดามขาเหรอโอเคเก็บมาก่อน มาเมล็ดพืชเก็บมาเฮ้ยไข่ไก่เฮ้ยไข่ไก่นี่ได้เยอะมากเลย นี่อะไรวะนะขวดเปล่า บ้านนี้ก็ไม่มีว่ะเฮ้ยอะไรวะไม่มีก็ออกครับผม ต่อไปก็ เอาหลังนี้แล้วกัน หลังนี้ก็คือ หลังนู้นตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาฮะจอด yes มา ต้องได้แล้วนะต้องได้เลยนะครับผมใน part นี้ ปึ๊บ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 มีปะอันนี้กระจกครับผมผ้าเอาแผงวงจรเอานะฮะ ปึ๊บมองรอบๆก่อน พลาสติกเอา โอเค ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี แผ่นเคปล่าเอานะครับผมบนชั้นหนังสือไม่มีความรู้นะฮะ ตะปูเอาไปดูชั้น2กัน นี่ไงล่ะแบตเตอรี่ <laughs> กว่าจะได้นะครับผมโอ้ยให้ตายเถอะอยู่ในช่วงสุดท้ายของเกมพอดีเลยนะครับผมเนี่ยแบตเตอรี่ ปุ๊บนี่เฮ้ยวันนี้ยังไงแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมไอ้โต๊ะเลื่อยไม้นี่ <laughs> แทบจะไม่สนใจเลยครับผมโอเคแต่ว่าไหนๆแล้วก็มาแล้วนะครับผมเราก็ต้องฟาร์มไปให้หมดนะฮะโอเค ไปครับไม่อยู่แล้ว บ้านหลังถัดไปก็คือหลังนี้นะฮะซึ่งก็คือตรงนู้นโอเค ไป หันให้ดีหันให้ดี นี่อันนี้เป็นหลังสุดท้ายของฝั่งนี้นะฮะ ใช่ไหมจอดอีสไปครับผม บุกเข้าไปเลยปั๊บ ปาติกเอาเมล็ดพืชเอาครับผมเฮ้ยทีนี้เราจะได้เริ่มกิจการการปลูกผักสักทีนะครับผมให้ตายเถอะที่จริงแบตเตอรี่นี่นะครับผมเราน่าจะได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะไม่งั้นป่านนี้ผมทำแปลงปลูกผักใหญ่โตแล้วนะเนี่ยให้ตายเถอะเฮ้ย ใช่ป่ะแล้วก็ข้างบนปุ๊บ เศษกระจกกระจกเอามาก็ได้ ปุ๊บโอเคครับผมเคลียร์สำหรับฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้วก็มาเดินทางต่อครับผมข้ามอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับผมคือบ้านหลังนู้นใช่ไหม เฮ้ยต้องนู่นเดไปครับผม ไปเลย ลากรถเข็นจ๊อกๆไปครับผมปึ๊บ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 นี่โอ้โหเฮ้ยสวัสดีบัมเบ้เฮ้ยผมไม่แวะคุยหรอกนะไปละครับปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บเข้าบ้านปิดประตูปิดประตูหนีจูไม่ได้แหลกไม่ได้แหลกเฮ้ยความเร็วของฉันมันดูดังปีศาจเว้ยแกมันแค่บัมบี้กระจอกนี่โอเค เรียบร้อยครับผมไหนดูซิความรู้ bandage เก็บมาก่อน ไม่มีเฮ้ยพลาสติกเอาครับผมพลาสติกชั้น2ขึ้นชั้น2เลย ขึ้นชั้น2เลยครับผม ชวบศาสตร์ส่องกล่องยาเอานะฮะ ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี ขนนกเอ้ไม่ใช่นี่หว่านี่มันกระดูกกระดูกก็ไม่เอาปุ๊บ เคลียร์สำหรับที่นี่นะครับผมเคลียร์ ก็ต้องไปหลังนี้เฮ้ย2หลังสุดท้ายแล้วนะ สองหลังสุดท้ายแล้วครับผม ไม่อยู่หลังนี้ก็อยู่หลังนี้แหละฮะอันนี้ไงเจอแล้วความรู้สุดท้ายของเกมโอ้โห โต๊ะเลื่อยไม้ครับผมนี่เรียบร้อยฮะในที่สุดนะครับผมเราก็ได้ความรู้ทั้งหมดของเกมนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่มาต่อไปก็คือการสร้างแล้วก็สร้าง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 อย่างเดียวนะฮะครบหมดเลยนะ ครบหมดทุกอย่างครับผมเยี่ยมเลยเฮ้ยหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายนะครับผมปั๊บนี่หลังสุดท้ายละเคลียร์ครับผมหมู่บ้านนี้เคลียร์อย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ได้ครบมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างไปครับผมต่อไปก็คือการกลับบ้านโอเคตอนนี้เราออกมาจากหมู่บ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่โอ้โหโคตรไกล ผมคิดว่าผมจะแวะไปเก็บอลูมิเนียมที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็มาเก็บโคบอลต์ที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยกลับบ้านอีกทีนึงนะฮะโอ้โห เฮ้ยเดินกันลากเลือดครับผมเฮ้ยของมันต้องมีป่าวว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันต้องมีแล้วนะเฮ้ยวิ่งตั้งแต่เช้าจนมืดครับผม เฮ้ยโอเคนี่ถึงแล้วนี่ถ้ำตรงนี้ครับผม ไป ปึ๊บโอเคปึ๊บไหนดูซิมองรอบๆปลอดภัยหรือเปล่า น่าจะปลอดภัยนะ มาแล้วป๋ามารับแล้วเอ้ยนี่ครับผมคือคุณแรกของเรา เฮ้ย อะไรเกิดขึ้นอะไรไปแวบเมื่อกี้นี้โอ้ไม่มีเลยใช่ไหมโอเคตกใจไหนดูซิ เอ้ยอะไรนี่อลูมิเนียมโคตรเยอะเลยโอ้ยจัดไปครับผมเฮ้ยน้ำมันจะหมดพอดีเลยนะเนี่ยโอ้โหดีนะครับผมที่เราแวะมานี่อลูมิเนียมตั้งหลายก้อนเก็บมาให้หมดโจโจ แล้วก็ก้อนหิน เอามาปุ๊บแล้วก็เติมน้ำมันให้หน่อยนะครับผม4ถังพอดีเป๊ะ ปุ๊บ โอเค ก้อนหินครับผมก้อนหินก็เก็บไปตรงนี้โจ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 โอเคเฮ้ยผมว่า วันหลังเราต้องตั้งอีกเครื่องหนึ่งนะเนี่ยเฮ้ยว่าเราก็ตั้งเลยดีกว่ามาแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไม้มาแปะนะครับผมวันหลังนะ มันจะได้แบบแร่เยอะๆนะครับผมมาเก็บทีเดียวจะได้แบบคุ้มค่าเลยนะเวลาก็จัดการเลยครับผมนี่จัดเครื่องขุดแร่มาอีกหนึ่งเครื่องครับผม เป็นไงจะได้ช่วยกันขุดนะครับผมไหน มีอะไรใส่เข้าไปมีตะปูไหมมีตะปูไหมตรงนี้มีตะปูไหม ไม่มีนะครับผมเดี๋ยววันหลังค่อยเอามาใส่แล้วกันนะเฮ้ยไปกลับบ้านดีกว่าครับผมเอ้ยยังสิเดี๋ยวเราต้องแวะไปเก็บแร่โคบอลต์ก่อนนะครับผมแร่โคบอลต์นะครับผมก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมแล้วค่อยวกกลับบ้านอีกทีหนึ่งนะฮะไปนี่โอเคครับผมลุยต่อลุยต่อ ถึงแล้วเดี๋ยวดูสิ โอเคครับผมรู้สึกว่าจะอยู่ตรงเนินเขาตรงนี้นะฮะถ้ำ ปุ๊บมองซ้ายมองขวาก่อน ไป ปึ๊บ ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเคเข้าไปเลย มีอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่มีนะไม่มีผมเข้าแล้วนะปึ๊บ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยโอ้โหหมดแรงแต่ก่อน stamina หมดโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปึ๊บจอดก่อน โอเคแล้วก็ปึ๊บเอ้ยนี่ไงล่ะโคบอลเพียบเลยเอ้ยน้ำมันหมดพอดีเลยว่ะเติมก่อนครับผมเติมก่อนโจ๊ะ เติมก่อนเปิดเครื่องมาอีกขวดหนึ่ง ปึ๊บ เติมเข้าไปเก็บโคบอลต์มาฮะ ปั๊บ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 นี่เอาก้อนหินมาด้วยปึ๊บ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  เรียบร้อยก้อนหินใส่ตรงนี้ไป โอเคครับผมแล้วก็ โคบอลต์โอ้โหโอเค หีบไม่พอ หีบไม่พอหนักตัวไหมเนี่ย โอเคครับผมก็ไม่หนักนะก็พอได้อยู่ตรงนี้ผมจะสร้างเป็นเครื่องขุดแร่อีกหนึ่งอันแล้วกันนะวันหลังค่อยเอาไม้มาเติมนะฮะปึ๊บ นี่อาจารย์ไป โอเคไปกลับบ้านของแท้ครับผมงานนี้ เราจะวกกลับที่บ้านของเรานะครับผมซึ่งอยู่บริเวณตรงนู้นโอเคไปนี่ ได้ของที่ต้องการมาแล้วฮะอ้าวเฮ้ยอะไรวะเหยียบอะไรเนี่ยแมงป่องอ่ะ <laughs> โอ้ยบ้าเอ้ยดีนะครับผมมันกัดไม่ค่อยแรงนะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วปุ๊บวิ่งลัดป่ามาเลยครับผมเฮ้ยขี้เกียจเดินตามถนนนะครับผมมันอ้อมนะนี่ปุ๊บเฮ้ยโอเคปุ๊บ ไหนว่าบ้านเรา อยู่ไหน เฮ้ยมันต้องอยู่แถวๆนี้สิ เฮ้ยแล้วแถวนี้แม่งชอบมีหมีเกิดด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะฮะแถวบ้านเราเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้ครับด้านหน้า ไปครับผมนี่ปุ๊บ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  เจอยัง ไหน บ้านอยู่ไหนอ้าว ไม่เห็นจะมี อ๋อนี่ฝั่งนี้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  ปุ๊บโอเคถึงแล้วครับผมบ้านของเรา เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปพักก่อนพักก่อน ปุ๊บ มาลากรถ ปุ๊บเอามาจอดในบ้านเลยฮะ นี่ปุ๊บ นี่จอดตรงนี้เลย เยี่ยมแล้วก็ปิดประตูด้วยนะครับอย่าลืมปุ๊บไม่แน่นะครับผมวันนี้ซอมบี้อาจจะบุกบ้านก็เป็นได้นะเพราะว่าเฮ้ยนี่มันก็ 2-3 คืนมาแล้วนะมาก่อนอื่นเข้านอนก่อนเลยครับผมปั๊บ มีปะวันนี้ซอมบี้บุกบ้านปะ เฮ้ย6 อ๋อ 7 นาฬิกาโอเคเอ้ยตื่นได้แล้ว8 โมงแล้วโอ้ มาว่าแล้วก็ทำการหลอมอลูมิเนียมเลยนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวดูซินี่ตรงนี้เสร็จแล้วนี่หว่า ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยผมว่าผมต้องสร้างไอ้นี่เพิ่มว่ะไอ้ตู้เก็บ copper ครับผมเอาแล้วก็จัดไปเดี๋ยวทำตู้เก็บ copper เพิ่มนะครับผมcopper อยู่ไหน copper อยู่นี่นี่ทำตู้เก็บ copper นะฮะตรงนี้อันหนึ่ง ปั๊บ นั่นเลย2ไปเลยดีกว่าผมว่า ต้องการในส่วนของตะปูนะครับผมแล้วก็ไม้แผ่นนะฮะว่าแล้วก็จัดไปไม้แผ่นปึ๊บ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  ไหนมีหรือเปล่าโชโชก็ตะปูปั๊บใส่ไม้แผ่นลงไปครับผมโอเคเสร็จครับผม1ตู้ อันนี้ยังขาดไม้อยู่นะฮะเอา copper ใส่ไป ปึ๊บ ไหนดูซิ ไหนในกล่องมี copper อีกหรือเปล่า ปั๊บอันนี้มี copper อีก2ก้อนครับผมนี่เอามาใส่ในตู้ให้เรียบร้อยนะฮะโอ้โหโอเค ปึ๊บของก็เยอะเหมือนกันเนี่ยทำเล่นไปตัวนี้ขาดไม้แผ่นอีกครับผมไปเอาไม้แผ่นมาใส่ไปปั๊บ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 เรียบร้อยแล้วก็ย้ายกระบะก้อนหินนะครับผมมาไว้ที่เดิมนะฮะ นี่ โอเคบ้านเราก็จะดูรกๆหน่อยนะครับผมเฮ้ยทำการหลอมแร่โคบอลต์กันนะครับผมหลอมไปเลยหลอมไปเลยปั๊บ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 แล้วก็ต้องการ ถ่านหินนะครับผมถ่านหินอยู่ไหนถ่านหินมา2ก้อนปุ๊บ ใส่เข้าไปปั๊บจุดไฟแช็ก ตูม มาฮะ มาแล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้างปั๊บ นี่ เอาโคบอลต์มาก่อนโคบอลต์มาก่อนอลูมิเนียม ปั๊บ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  มา หลอมให้หมดครับผมปึ๊บอลูมิเนียมใส่ครับปั๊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 บโอเคเต็มแล้วก็ถ่านหินใส่ปั๊บ จุดตุ้มเรียบร้อย อันนี้สุกยังครับผมอันนี้อีก2ช่องโอเค รอครับผมทีนี้ก็รอไปเฮ้ยนี่ได้แล้วครับผมโคบอลต์นี่ จัดไปปึ๊บปึ๊บ ก้อนใหม่ใส่เข้าไปปึ๊บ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  นี่อลูมิเนียมด้วย โอเคเฮ้ยนี่ได้มาแล้ว โอเคจัดมาปั๊บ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 อลูมิเนียมใส่เข้าไปปั๊บปั๊บนั่นแหละครับมาครับผมอันดับต่อไปก็คือการสร้างในส่วนของแบตเตอรี่เลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะรอมาหลาย part แล้วนะแบตเตอรี่นะครับผมใช้อลูมิเนียม4 copper 4นะครับผมแล้วก็ electronic part นะครับผมอีก5นะครับผมจัดมาครับผมจัดมา1ก้อนก่อนนะครับผมอันดับแรก เอาวางไว้ตรงไหนดีวะ เฮ้ยตรงนี้ก็ได้นี่หว่านี่ใต้บันไดเฮ้ยเหมาะมาก นี่วางไว้ตรงนี้เลยแล้วก็โคบอลต์1 2 3 4 5อลูมิเนียม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เอามาแล้วครับผม ปึ๊บใส่ไปเลยปั๊บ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 ครบยัง เหล็ก lead อีก5เดี๋ยวกันนะเหล็ก lead อันนี้ lead ป่ะ1 2 3 4 5ปึ๊บ โอเค มา ปึ๊บเรียบร้อยครับผมเอ้ยแล้วมันใช้งานยังไงวะเนี่ยเห็นว่ามันต้องเดินสายไฟด้วยนี่หว่าให้ตายเถอะก่อนอื่นมันจะต้องมีตู้คุมไฟด้วยนะเดี๋ยวกันนะตู้คุมไฟเหรออันนี้คือรีเลย์นะครับผมรีเลย์เอาไว้เหมือนกับเป็นตัวพักสายไฟอะฮะ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟ เดี๋ยวกันนะ เราควรจะ craft อันไหนวะน่าจะเป็นอันนี้แหละมั้งเนี่ย นี่ตู้คุมไฟจัดมาก่อนรู้สึกด้านล่างมันจะมีจุกอะไรบางอย่างด้วยนะเฮ้ยมันไม่คุ้นเคยเลยว่ะมันเป็นของใหม่อะครับ แล้วตรงอันนี้ เฮ้ย เห็นป้ามันมีจุกอะเหมือนกับว่าให้เราเดินสายไฟอะครับแล้วอันไหนหน้าไหนหลัง ผมขอดูก่อนนะ ด้านหน้าด้านหลังอยู่น่าจะตรงนี้แล้วมั้งผมว่าอ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้แหละฮะป้าบ copper 2นะครับผมโคบอลต์2นะครับผมสกรู8นะครับผมแล้วก็เหล็กอีก4นะฮะมาปั๊บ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 โอเคโอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย อ๋อนี่อันนี้แบตเตอรี่เรามี1ครับผมคือต้องเชื่อมไหมคือเราจะต้องทำสายไฟเชื่อมปะวะ เดี๋ยวกันนะกำลังสงสัยอยู่เนี่ยแต่ว่ามันเห็นเหมือนกับมีจุกอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้เห็นปะ มันน่าจะต้องต่อปะวะ เดี๋ยวกันนะเอาแล้วไงเอาแล้วไงตรงนี้เราไม่เคยเรียนรู้มาด้วยสิเฮ้ยอันนี้คือพลังงาน power ทั้งหมดใช่ไหมประมาณ 1,000 ใช่ไหมนี่พลังงานเข้าพลังงานออกโอเคเรื่องเยอะนะเนี่ยอันนี้คือพลังงานที่กักเก็บนะครับผมตัว save พลังงานมี1ครับผม เราจะเอาเป็นพลังงานลมดีกว่านะผมว่านะเราทำเป็นกังหันลมดีกว่าครับผมโอเคกังหันลมไฟฟ้ามาแล้วก็จัดมาฮะมันต้องทีละอย่าง2อย่างครับผมบอกไว้เลย กังหันลมไฟฟ้าแล้วแปะไว้ตรงนี้ดีกว่า เราทำเป็นบันไดขึ้นไปฮะขึ้นมาปั๊บ มาเติมไม้ลงไปทำบันได โชะปั๊บนี่ เดี๋ยวเราจะทำเป็นกังหันลมบริเวณตรงนี้นะฮะกังหันลมใช้อะไรบ้างวะอลูมิเนียม10โอเคจะพอป่าวะเนี่ย หรือว่าอันนี้อลูมิเนียม5อลูมิเนียม10อลูมิเนียม5เหรอ copper 4โคบอลต์4โคบอลต์4แต่ว่าอันนี้มันจะใช้ได้ตลอดกาลนะเว้ยแผงวงจรโซลาร์เซลล์นะครับผมมันจะผลิตพลังงานได้เฉพาะตอนกลางวันนะแต่ว่าอันนี้มันจะได้แบบตลอดกาลเลยนะเขาเรียกว่ากลางวันกลางคืนก็ผลิตได้นะฮะ ถ้าอลูมิเนียมเราพอนะครับผม10อันนะ10ก้อนเหรอพอปะวะตรงนี้มีอยู่2 1 2 3ครับผมตอนนี้เรามี3ละ3แล้วก็4 5 6 7 8 9 10แค่ครบเป๊ะ ครบเป๊ะเลยว่ะแค่มันออกแบบมา <laughs> โอเคมา สร้างกังหันลมสิครับผมรอเลยอยู่เอาตรงนี้เลยครับผมแบบแจ่มๆนะอันนี้หันสวยๆบ้านเราจะได้แบบสวยๆหันหน้าไปตรงนู้นจะได้เอาไว้ถ่ายภาพ นี่โอเคนี่ติดตรงนี้1อันปุ๊บ ใส่อลูมิเนียมลงไปโจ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 10อันนะครับผมแล้วก็ iron 4 lead 5โคบอล5ครับผม iron 4 1 2 3 4โคบอล5 1 2 3 4 5แล้วก็เหล็ก lead อีก5เหล็ก lead 5 1 2 3 4 5โอเค ไปครับผมเอาละเว้ยบ้านเราจะมีไฟใช้กันแล้วครับผมทุกคนเฮ้ยเรียบร้อยครับผมกังหันลมผลิตไฟฟ้าเป็นยังไงล่ะต้องเดินสายไฟไหม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องไปดูที่แผงวงจรก่อนนะฮะ ไหนดูซิปึ๊บนี่มีกำลังการผลิตแล้วครับผม1นะฮะ power อยู่ที่20นะครับผม นี่ตอนนี้เรามี power อยู่8ในสต็อกนะฮะแล้วจะเอา power มาใช้ยังไง งั้นผมจะลองทดสอบก่อนนะครับผมนี่คือการทดสอบนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ผมมีสายไฟอยู่ข้างล่างที่เราเก็บเอาไว้แบบเยอะมากเลยนะ6เส้นนะฮะ ปั๊บแล้วก็ของที่ไม่ได้ใช้ก็ปุ๊บปุ๊บ ไหนสายไฟอันนี้3อันนี้3ปุ๊บ2เดี๋ยวก่อนนะถ้าให้ผมเดานะครับผมเราอาจจะต้องสร้างเจ้าสิ่งนี้ก่อนหรือเปล่าเนี่ยเป็นตู้ไฟขนาดเล็กนะครับผมใช้อะไรวะ copper โคบอล2นะครับผมลองดูครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องลองนะนี่แล้วก็เอาวางไว้ตรงไหนดีวะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันครับผมนี่ ตู้ไฟเล็กนะฮะปึ๊บไม่รู้มันคืออะไรอะฮะแต่มันเหมือนตู้ไฟอะฮะ อาโจะนี่ได้แล้ว แล้วเราก็เอาสายไฟใช่ไหมสายไฟที่เรามีอย่างนี้ป่ะ แล้วก็ ต้องมีรีเลย์ป่ะรีเลย์ครับผมคล้ายๆกับเกม 7 Day to Die ครับผมรีเลย์จากตรงนี้มาตรงนี้ก่อนแล้วกันผมลองทดสอบดูนะครับผมไม่มั่นใจนะฮะรีเลย์ใช้อะไรครับผม copper 1นะครับผม electronic part นะครับผม2นะฮะแล้วก็สกรู4ใส่เข้าไปโอ้โหโอเค เฮ้ยใช้เยอะเหมือนกันนะทำเล่นไปเฮ้ยเวอร์ชันนี้แม่งกว่าจะมีไฟใช้นี่ยากลำบากแสนเข็ญนะเนี่ยดูดิ โอเคครับผมได้รีเลย์แล้วแล้วทำไงต่อล่ะคราวนี้ เราจะวางสายไฟเฮ้ยหรือว่ามันจะต้องใช้ค้อนวะ ไหนลอง craft ค้อนมาดิ ค้อน เอ้า iron หมดแล้วเหรอ เฮ้ยเหลือก้อนหนึ่ง <laughs> โอเคพอดีเป๊ะเลย ชแวบค้อนเหรอ ครับอย่างงี้ป่ะเฮ้ยนี่มันกาตานะไม่ใช่เหรอค้อน เดี๋ยวก่อนนะค้อนมันใช้เลยวะอย่าบอกว่าใช้ steel นะนี่ไงค้อนครับผม ใช้ iron 1 stick 1นะครับผมไป craft ที่ workbench นะครับผมโอเค iron 1 stick 1นี่ครับผมไปมาชแวบนี่ได้ค้อนมาละ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่าครับผมดูซิว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่ามาค้อนมาแล้วเดินสายไฟมาแล้วจ้าแล้วทำไงต่อล่ะคราวนี้อ๋อกด E ปุ๊บอ๋ออย่างนี้แล้วก็ เชื่อมกับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็มาที่รีเลย์ จากรีเลย์มาที่เครื่อง น่าจะเป็นประมาณนี้ปะ เฮ้ย น่าจะใช่นะเฮ้ยประสบความสำเร็จว่ะวันนี้มีไฟใช้ว่ะเฮ้ย โอ้โหในวันนี้ถ้าหากว่าเราติดไฟทั่วบ้านนี่แบบไม่ต้องเดินสายไฟกันแบบ <laughs> ลุงลังพันคอตายเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย โอเคเสร็จแล้วครับผมอันนี้มีไฟใช้แล้วก็กด on ใช่ไหมอันนี้ก็ on อยู่แล้วนี่หว่า ตู้นี้มีพลังงานนี่จ่ายไฟมาที่นี่นะครับผม ปึ๊บแล้วมันใช้ยังไงล่ะไอ้ตู้เนี้ยเฮ้ยมันมี1 2 3นับถอยหลังด้วยเห็นปะ ปึ๊บอ๋อนี่ไงมันมีทรายเห็นปะ มันเหมือนกับ มันบดอยู่ครับผมตอนนี้มันบดอยู่คือทางที่ดีเราต้องทำเป็นสวิตช์อีกหนึ่งอันเว้ยเอาไว้ control สำหรับไอ้ตัวเครื่องบดหินตัวนี้นะฮะไม่งั้นมันก็จะฮะมันก็จะบดไปเรื่อยๆนะเห็นปะแบบเนี้ย ปึ๊บ ฮะกินไฟไปเรื่อย อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ต้องทำเป็นสวิตช์แยกคือเราเห็นแล้วครับผมว่ามีไฟอยู่ข้างใต้นี่นะ แล้วมันก็1 2 3ปึ๊บเห็นปะหินมันจะหายไปทีละก้อนอ๋อเนี่ยกด H กด H อ๋อนี่โอเคครับผมเป็นอัน get ฮะเวลาเราจะเก็บทรายให้กดตัว H นะฮะโอเคเยี่ยมเลย งั้นผมปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเรายังไม่ต้องการใช้ตอนนี้นะฮะ ปึ๊บโอเคตัวอะไรมาอีกแล้ว ตัวอะไรมาอีกแล้ว ไหนใครอ๋อนี่ ไงเสียบคาอยู่นี่ครับผมเอ๊ะสวัสดี มาทุกวันมาทุกวัน โอเคอย่างน้อยบ้านเราก็มีไฟใช้นะครับผมส่วนไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมจะติดตั้งใหม่แล้วกันนะคือเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนึงก็ผมก็ติดสวิตช์หนึ่งอันเลย แล้วก็พวกไฟบ้านก็ต้องติดสวิตช์แบบเวลาทางขึ้นบ้านใช่ไหมเปิดสวิตช์เป๊กตรงนี้ก็จะสว่างอะไรประมาณนี้นะฮะเปิดสวิตช์เป๊กตรงนี้ห้องนอนก็จะสว่างแต่ที่แน่ๆผมต้องการเครื่องปั๊มน้ำก่อนครับผม เดี๋ยวดูได้ไอ้เครื่องปั๊มน้ำเราปุ๊บอลูมิเนียม 10K งานหยาบนะเนี่ย <laughs> 10เหลือ เราไม่เหลือแล้วครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องไปเก็บอลูมิเนียมอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมยังไงบ้านเราก็มีไฟใช้กันแล้วนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะเดินทางนะครับผมไปเก็บอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็ไปสร้างเครื่องขุดแร่นะครับผมอีกหนึ่งอันนะฮะคือตอนนี้เราต้องการอลูมิเนียมแบบเยอะมากๆเลยครับผมในการทำเครื่องปั๊มน้ำนะครับผมทีนี้บ้านเราก็เหลืออีกอย่างนึงก็คือการเดินไฟให้ทั่วบ้านนะครับผมแล้วก็ติดสวิตช์ไฟต่างๆนะครับผมระบบไฟระบบแสงสว่างนะครับผมถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย